พายุคัลแมกีกำลังเคลื่อนมาทางภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทย มีข่าวด่วนเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาที่ต้องสนใจและระวังอย่างจริงจังพายุคัลแมกีที่เคลื่อนมาจากทะเลจีนใต้จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทยในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบแปด นี้ ซึ่งส่งผลให้มีฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่นี้ แต่เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาถึงภาคอีสานตอนล่าง ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นพายุคัลแมกี จะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี และส่งผลให้มีฝนตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่นี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งคือพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำไหลผ่านได้ง่าย และมีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมมากขึ้น เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาถึงพื้นที่นี้ก็จะส่งผลให้มีน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ทั้งในพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มน้ำ นอกจากนี้พายุคัลแมกียังส่งผลให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกและภาคกลางทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง ทั้งในพื้นที่ลุ่มน้ำและพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับชาวเรือและคนรับผิดชอบการเดินเรือก็ต้องระวังคลื่นลมที่มีกำลังแรงในพื้นที่ทะเลอันดามัน ที่มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง จึงควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่นี้ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบแปด การเตรียมรับมือกับพายุและฝนตกหนักนี้มีความสำคัญมาก จึงต้องติดตามข้อมูล จากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยเข้าชมเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง เพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุด และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งคือพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มน้ำที่มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมมากขึ้น จึงต้องระวังและเตรียมความพร้อมรับมืออย่างดี เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและสิ่งแวดล้อม กรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำให้ประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนตกหนัก และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดว่าพายุคัลแมกีจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างไร คุณมีความเต็มตัวในการเตรียมรับมือกับฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันไหม มาถามตอบและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่